สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับเจ้าเครื่องเชื่อม HR Laser นะครับ ซึ่งเป็นกระแสนิยมในขณะนี้นะครับ
ค่ะ แล้วเจ้าเครื่อง HR Laser หน้าตาเป็นอย่างไรหรอคะ
เจ้าเครื่อง HR Laser นะครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ดีไซน์ออกแบบได้ทันสมัยมากเลยนะครับ มีล้อในตัวนะครับ สามารถเคลื่อนย้าย หรือว่าจะเข็นเข้าสู่ไซต์งานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ส่วนตัวนี้คือตัวฟีดจะแยกอิสระกับตัวเครื่องนะครับ
ค่ะ เจ้าเครื่อง HR Laser ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ทันสมัยนะคะ เหมาะกับการลุยงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับสำหรับเจ้าเครื่อง HR Laser นี้นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราจะ ให้ช่างสาธิตได้แนะนำรายละเอียดในส่วนของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ ว่าประสิทธิภาพ เป็นอย่างไรนะครับ เชิญชมได้เลยครับ อยากสอบถามเกี่ยวกับเจ้าเครื่อง HR Laser ตัวนี้นะครับ ว่าประสิทธิภาพ การใช้งานนี้เป็นอย่างไรครับ
ก็เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องเชื่อมเลเซอร์ HR Laser รุ่น A1 SE 60i นะครับ ก็จะเชื่อมเหล็กสแตนเลสทองเหลืองทองแดง แผ่นสังกะสีอลูมิเนียมได้นะครับ เวลาใช้งาน นะครับ เราก็จะมาโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็เลือกวัสดุที่เราจะเชื่อมนะครับ
อ๋อ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเชื่อมทองเหลืองเนี่ยเราก็กดไปที่ทองเหลืองนะครับ
ใช่ครับผมก็กดมาที่ทองเหลือง
อ๋อ ง่ายมากเลยครับ
แล้วก็มาเลือกความหนา
อ๋อ
จะมี 1 มิลถึง 4 มิลนะครับ ก็เรา วัสดุที่เราจะเชื่อมหนากี่มิลเราก็เลือกไป
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ เลือกไปเสร็จปั๊บ เรามาเลือกโหมดการเชื่อม ก็จะมีการเชื่อมต่อชน การเชื่อมเติมเนื้อด้านใน การเชื่อมเติมเนื้อด้านนอก การเชื่อมเกย การเชื่อมเย็บตะเข็บ
อ๋อ
หลักๆเลยก็จะใช้การเชื่อมต่อชนครับ จะเป็นบัตรจอย
อ๋อ ครับผม
แล้วเราก็จะมาเปิด การป้อนลวด มาโหมดผู้เชี่ยวชาญครับ ค่ากลางที่เราตั้งไปหน้าแรกเมื่อตะกี้นะเมื่อสักครู่นะครับ จะมาอยู่ค่ากลางทั้งหมดจะมาอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ ที่เราเซตไว้นะฮะ ก็จะมาอยู่หน้านี้ทั้งหมด
ใช่ครับ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกดูปรับค่าไฟตามที่ช่างเชื่อมถนัด จะปรับได้0 ถึง 100นะครับ ความ กว้างของแนวเชื่อม จะได้0 ถึง 4 มิล ความถี่การส่ายนะครับ จะได้0ถึง200ความถี่การส่ายครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเซตค่า หลังจากนั้นเราเซต การเชื่อมไว้นะครับ เราก็จะมาเปิด เลเซอร์ เปิด เลเซอร์ แล้วเราก็เชื่อมได้เลยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณช่างสาธิตนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเจ้า เครื่องตัว HR Laser ตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเรา3คนนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดสนใจเกี่ยวกับเจ้าเครื่องเชื่อม HR Laser ตัวนี้สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ